งานอัดเสียงนะ
ฤดู
ไม่เคยตอบได้บ้างว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูอะไร
ฝนค่ะ
ณตอนนี้
อยู่ในฤดูร้อนค่ะ
ฤดูฝนอ่ะเดี๋ยวตอบทีละคนดีกว่าตอบทีละคนดีกว่า
ฤดูฝนครับ
คุณนัทอยากถามก่อนว่า
ยังไง
น้องยาย่ารู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูอะไรประเทศไทยอยู่ในฤดูอะไรยาย่าขา
ฤดูฝนค่ะ
ยาย่าบอกฤดูร้อนนะ เก็บไว้ก่อนนะว่าจะถูกหรือเปล่าน้องไอติมตอนนี้เราอยู่ฤดูอะไรคะ
ฤดูเหรอครับก็ฤดู ร้อนฮะ
ไอติมคิดว่าฤดูร้อนอ่ะต่อไปน้องเกลคิดว่าตอนนี้อยู่ฤดูอะไรคะ
ฤดูร้อนค่ะ
ฤดูร้อนอ่ะ คิดว่าประเทศไทยอยู่ในฤดูอะไรคะณขณะนี้น้องอิงฤดูอะไร
ฤดูร้อนค่ะ ฤดูฝนค่ะ
บอกฝนอ่ะน้องน้ำฝน
ฤดูฝนค่ะ
ฤดูอะไรลูก
ฤดูฝน
ฤดูฝนอ่ะมีนาน้องมีนาคิดว่าเป็นฤดูอะไรคะ
ฤดูร้อนค่ะ
ฤดูร้อนมีคนตอบร้อนกับฝนน้องไอรินคิดว่าเป็นฤดูอะไรคะตอนนี้
ร้อนมาก ฤดูฝนค่ะ ฤดู ฝนค่ะ
ฤดูฝนน้องกอย่าคิดว่าตอนนี้เป็นฤดูอะไรคะ
ฤดูร้อนค่ะ
อ้าวคุณน่าจะบอกให้คำตอบก็คือตอนนี้เป็น
เยอะ
ฤดูฝนนั่นเองใครตอบฤดูฝนปรบมือให้หน่อย เห็นไหมฝนตกทุกวันเลยตอนนี้เป็นฤดูฝนนะคะ เป็นช่วงปลายฤดูฝนเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว
ไปฤดูฝนไปฤดูฝนไปฤดูฝนฝน
ฝนต้นหนาวก็คือใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเมื่อวานเรียนเรื่องฤดูฝนกับฤดูหนาวแล้วก็โรคต่างๆแล้วด้วยวันนี้มาเรียนเรื่องฤดูร้อน
มาล่อ
เด็กๆสังเกตไหมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ว่าให้เป็นฤดูร้อน พระอาทิตย์ครับเอ้ยเครื่องวัดครับ
ดวงอาทิตย์ เครื่องวัดอุณหภูมิ
สงแส ง
ดูสิ
พระอาทิตย์ส่องแสง
40แน่ ดูสีแดงอยู่ที่เลขอะไรเนี่ย เกือบ 40
สีแดง เลข40ครับ
อันนี้
ค่ะ
ร้อนมากๆที่เขาเรียกว่าร้อนตับแตกเนี่ยนี่เลย เราสามารถเอาไข่ไปทอดบน
หมาเลย
รถได้เลย
เนี่ย
เพราะมันจะร้อนจัดมาก
บนรถไปเลย
ใช่เขาจะมีแบบถ้าถึง40เมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างจะร้อนมากๆเลย
ไก่ไป
พูดไปนะตอน
ไม่ใช่
27 องศา
ไม่ใช่ มันห้ามหน้า
27
แม้แต่หน้าคน
กำลัง ร้อนแต่ว่าไม่ร้อนมากเด็กๆมาดูกันนะปิดไมค์ก่อนนะลูกปิดไมค์ก่อนทุกคนปิดไมค์นะคะตอนนี้ฟังนะ
เรื่อง
ฤดูร้อนเรามาดูสภาพอากาศในฤดูร้อนกัน เดี๋ยววันนี้จะถามนะ ลักษณะอากาศในฤดูร้อน น่าจะถามทีละคน น้องอิงคิดว่าอากาศในฤดูร้อนมันเป็นยังไงคะ อิงตอบก่อนลูก
แบบร้อนจนเหงื่อ
มันเป็นยังไงนะลูกอิง
ร้อนมากค่ะ
ดูนะว่าถูกไหมต่อไปน้องยาย่าคิดว่าฤดูร้อนอากาศมันจะเป็นยังไง ยาย่าลูกเปิดไมค์ก่อนยาย่าเปิดไมค์ค่ะ ยาย่าเปิดไมค์อากาศเป็นไงคะ
ร้อนมากมากค่ะ
ร้อนมากๆน้องไอรีนคิดว่าอากาศในฤดูร้อนมันจะเป็นยังไงบ้างที่เราเคยเจอมา
แก้แล้วก็ดูร้อนค่ะ
ต่อไปน้องมีนา มีนาคะอากาศในฤดูร้อนเป็นยังไงที่หนูเคยเจอมัน
ฤดูร้อน ร้อน มากเลยค่ะ
ร้อนมากน้องน้ำฝนอากาศในฤดูร้อนที่เคยเจอมามันเป็นยังไงบ้าง
ร้อนจนเหงื่อแตกเลยค่ะ
ร้อนจนเหงื่อแตกต่อมา น้องไอติมอากาศในฤดูร้อนมันเป็นยังไงนะลูกเปิดไมค์ก่อนครับไอติมเปิดไมค์ก่อนครับ ไอติมเปิดไมค์ก่อนลูก เป็นยังไงครับ
อาทิตย์ก็ว่าเหมือนน้ำฝนครับแล้วจนเหงื่อแตกครับ
ร้อนจนเหงื่อแตกน้องเกลอากาศในฤดูร้อนที่หนูเคยเจอมามันเป็นยังไงคะ
ร้อนมากๆ
ร้อนมากๆน้องกอย่า อากาศในฤดูฝนหนูว่ามันเป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกยังไงกับมันบ้าง
หนาวค่ะ
ฤดูฝนนะลูกฤดูฝนไอ้ฤดูร้อนนะลูกคุณนัทพูดผิดเมื่อกี้ฤดูร้อนมันเป็นยังไงลูก
ร้อนมากๆเลยค่ะจนเหงื่อแตก
ร้อนมากใช่แล้วทุกคนตอบถูกหมดเลยปรบมือให้ทุกคนหน่อย อากาศในฤดูร้อนร้อนมากๆเลยแล้ว อากาศในฤดูร้อนก็จะเป็นแบบนี้ด้วยดูนะ ลักษณะอากาศในฤดูร้อนมันก็จะมีอะไรคะ มันจะมีอะไรเอ่ยเห็นไหม
แดด
พื้นดินแห้งแล้งไปหมดเลยเห็นไหมคะ
เหงื่อค่ะ
พื้นดินแห้งแล้งไปหมดเลยแล้วเป็นยังไงอีกนี่ เกดดู พื้นดินตรงนี้มันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ
แต
เห็นแล้วครับ
กอ๋อใช่เลยมันแห้งมันแตกนั่นเอง
มันไม่ใช่น้ำทะเลแล้วครับเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่น้ำทะเลเลยตอนนี้มันแห้งแล้งมันแตกเลยเพราะว่าไม่มีน้ำเลยเห็นไหมนี่คือฤดูแล้งนะคะ
หินแล้วมัน
ร้อนจนแล้งแล้วปลูกต้นไม้ได้ไหมแบบนี้ในฤดูร้อน
ไม่ได้
เพราะอะไรทำไมเราปลูกไม่ได้คะลูกคิดว่าถ้ามันเป็นแบบ
ก็แบบอากาศข้างนอกมันร้อนไม่ได้
ปลูก
ว่าปลูกไม่ได้เพราะว่าต้นไม้ต้องการอะไรต้องการอะไรนะต้นไม้เนี่ย
น้ำ
น้ำแล้วในนี้มันมีน้ำไหมฤดูร้อนเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้วตรงนี้ล่ะมีไหมคะตรงนี้มีไหม
ไม่มี
เนี่ย
ค่ะ
มีแต่มันน้อยนะคะมีน้ำน้อยๆมันไม่เพียงพอต่อต้นไม้นะคะต้นไม้ก็จะแห้งแล้งตายมันจะเริ่มเหลืองๆก่อนแล้วค่อยแห้งไปเลยแล้วก็ตายแล้วก็พื้นดินก็จะแตกแบบนี้นะคะ ลักษณะอากาศในฤดูร้อนจะเป็นแบบนี้นะคะร้อนร้อนมากๆเลย
แล้วแม่
แล้วก็เราจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันแสงแดด ไหนเด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างนะ ลองบอกมาคนละหนึ่ง
หมวก
ช่วยกันบอกสิ
ไม่ร้อนค่ะ ลมค่ะ
ร่มอะไรอีกคะที่ป้องกันแสงแดดได้อะไรอีกคะ
ลมค่ะ น้ำครับ ไม่ร้อนค่ะ
ร่มอะไรอีกคะ
ครีมทาแดด ค่ะ ครีมทาผิว
ครีมทาผิวเขาเรียกว่าครีมกันอะไรคะ
ครับ แดด ผิวแล้ว
โอเคทุกคนช่วยกันตอบ น้องเกลคิดว่าอะไรนะที่จะช่วยกันแดดได้
มีหมวกค่ะ
หมวกไอรินบอกหมวกน้องไอติมบอกว่าอะไรคะ
ก็หมวกเหมือนกัน
หมวกเหมือนกัน
เจ๊ติ๊มก็จะตอบเลยครับ
หลายคนบอกหมวกแล้วก็ครีมกันแดดมาดูกันนะ จริงๆแล้วมีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยที่กันแดดได้
มีหมวกมีครีมกันแดด
นะที่เราตอบมาถูกหรือเปล่ามาเฉลยกันดูนะที่เราตอบมาใช่หรือเปล่านะ นี่เด็กๆได้ตอบอันนี้ไหมที่ช่วยคลายร้อนได้นี่
พัดลมไอติม
พัดลมแล้วก็ผลไม้ที่เขานิยมกินคลายร้อนนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ป้องกันแสงแดดเด็กๆบอกไหม
แตงโมแตงโมแตงโมลูกตะโต
ใครบอกร่มไหมป้องกันแสงแดดมี
ร่มค่ะ
ร่ม เห็นไหมร่ม
ร่ม
แว่นตา
แว่นตาใบพัดน้ำ
อะไรอีกอะไรอีกแป้งเย็นเห็นไหมทำให้เรารู้สึกสดชื่นพัด เหล่านี้นะคะใช้ในการ ป้องกันแสงแดดก็คือร่มหมวกแว่นตา
แล้วหมวกครับ
แล้วก็จะมีพัดแตงโมพัดลมแล้วก็แป้งเย็นช่วยในการคลายร้อนเอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมแตงโมมันช่วยในการคลายร้อนยังไง
มันหวาน
มันหวานแล้วแตงโมกินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไง
แตงโม ครับกินแล้วมันชื่นใจค่ะ
หวานชื่นใจเพราะว่า
เมื่อผมไปเที่ยวรีวิว
ไอติมก็ด้วยกินแล้วชื่นใจ
แตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะ
ทำไม อ๋อ
น้ำเยอะร่างกายเราเสียเหงื่อเยอะเราต้องกินอะไรที่มันมีน้ำเยอะๆเข้าไป ยิ่งแตงโมแช่เย็นนะคะมันจะช่วยคลายร้อนได้หรือน้ำเย็นนะคะ
อารมณ์เย็น
พัดลม แต่สิ่งที่ใช้ป้องกันก็คือร่มเวลาเราเดินออกไปไหนก็ตามเราต้องกางร่มหรือสวมหมวกหรือใส่แว่นตาไม่ให้ร่างกายเรารับแสงแดดมากเกินไปนะคะ
ลม
อุปกรณ์ที่ช่วยคลายความร้อนก็คือพัดลมแตงโมผลไม้ต่างๆที่มันแช่เย็นน่ะที่มีน้ำเยอะๆฉ่ำๆนะคะ
อยู่แตงโม
กินแล้วมันคลายร้อนได้
ลูกโต
แป้งเย็นคลายร้อนได้นะคะ
อร่อยอย่าลืมนม เย็นเย็น
ต่อมา
น้ำแข็ง
มีคนตอบอันนี้ด้วยมันคืออะไรคะป้องกันแสงแดดมันคือ
น้ำยา
เขาเรียกว่าครีม
ครีมกันแดด
ถูกต้องเลยครีมกันแดดมี SPF 50
ร่ม กันแด ด พัดลมแว่นตาใบพัด
แสงแดด ใช่เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยแดดแรงใช่ไหมเราต้องทาก่อนออกทะเล40นาที25นาทีจะช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีผิวจะไม่ลอกนะคะ
น้ำ
ต่อมามาดูเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนเด็กๆคิดว่าเราต้องแต่งตัวแบบไหนนะในฤดูร้อนไหนบอกสิ
แบบธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเราจะต้องใส่เสื้อแขนยังไงใส่เสื้อ
กันแด ด
แต่งตัวยังไง
แขนยังไง
ดูความ
สั้นชุด
ร้อน
หนาหรือบางหนาหรือบางหนาหนาหรือบางบาง
ร้อน
หนาหรือบางบางลูก
แต่งตัว
เสื้อผ้าเราจะต้องนี่เลยที่เราใส่อยู่ทุกวันนี้เลยเสื้อผ้าเราต้อง
เราก็ตอบก่อนได้เลย
บางๆไม่หนาเกินไปนะคะ
กล้าม
บางๆไม่หนาเกินไปถ้าหนาแล้วเป็นยังไงคะ หนาแล้วมันจะร้อนกว่าเดิมเราต้องใส่เสื้อผ้าบางๆแขนสั้นนะคะดูกันนะมาดูกัน ปึ๊บเห็นไหมนี่ใส่เสื้อกล้ามคนนี้ก็ใส่เสื้อกล้าม แล้วเขาก็อะไร เขาก็ไปเดินตากลม
วังจัง
นี่บางคนก็ใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นจะไม่มีคนจะไม่นิยมใส่เสื้อแขนยาวขายาวหรือเสื้อผ้าหนาๆนะคะในฤดูร้อน
เป็น
เพราะว่ามันยิ่งร้อนนั่นเองนะคะ
วัง
ต่อมามาดูกันปึ๊บ โรคที่เกิดในฤดูร้อน
ไม่มัน
อันตรายมากเลยฤดูร้อนแสงแดดจัด โรคที่เกิดบ่อยๆก็คือหนึ่งมาดูกัน
มันเรียน
ไข้หวัดแดด พอเราไปตากแดดมากๆเหงื่อเราออกเยอะเกินไป อุณหภูมิเราลดเร็วมากบางคนเป็นลมเลยไปยืนตากแดดเยอะๆเนี่ยเห็นไหม แสงแดดทำให้ร่างกายเสียเหงื่อ
เหมือนเลย
อาจจะเป็นลมแดดอยู่ๆวูบไปเลย
เป็นลม
เป็นลมแดดนะที่โรงเรียนก็เคยเจอนักเรียนเป็นลมแดดบ่อยๆ แล้วก็
ในโลก
อุจจาระร่วงก็คือ ช่วงอะไรคะ
ลึก
ช่วงแดดจัดร้อนจัดอาหารจะบูดง่ายนี่ดูนะ
ปีศาจ
อาหารเป็นพิษเห็นไหมบูดแล้วแล้วกินเข้าไปก็เกิดทำให้โรคอุจจาระร่วงได้ แล้วก็อหิวา
คุณนะคะ
ว่าไงคะลูก
ตัวร้อนได้ เป็นลมค่ะ
นั่นไงเราก็ต้องป้องกันตัวเองอย่าไปอยู่ที่
เป็นไข้ ท้องเสียได้ค่ะ
ใช่อย่าไปอยู่ในที่ที่มีแสงแดดจัดๆแล้วก็เป็นอหิวาอหิวาคือเชื้อโรคที่ มันสามารถที่จะพัดปลิวมาติดได้นะคะลูกคุณนัทเคยเป็นนะเคยเป็นเพราะว่าไปดื่มน้ำที่ตั้งเอาไว้นานเนี่ยซึ่งโรคนี้มันหายไปจากประเทศไทยนานแล้วมันกลับมาอีกนะคะ แล้วมีเชื้อโรคอหิวาก็คือหมอบอกว่าเป็นแค่ฝุ่นพัดเข้ามาในแก้วน้ำแล้วดื่มเข้าไป เราต้องกินของที่ใหม่ๆนะคะสุกสดใหม่ ดื่มเข้าไปเลยเป็นโรคอหิวานะคะต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญสัตว์เลี้ยงเห็นไหม สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมานะเด็กๆหน้าร้อนอย่าเข้าใกล้หมาที่ไม่ใช่เราเลี้ยงเองนะ หมามีโรคพิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นแล้วตายอย่างเดียวไม่มียารักษานะแต่มีวัคซีนป้องกัน ถ้าเราโดนหมากัดในหน้าร้อนที่ไม่ใช่หมาเราเราต้องฉีดพิษสุนัขบ้าทันทีเลย5 เข็ม สมัยก่อนเขาฉีดรอบสะดือแต่เดี๋ยวนี้เหลือ5 เข็ม
เรียมฉีด
เจ็บตัวไม่พอหมากัด
แบบที่เรียม
ตัวเป็นพิษสุนัขบ้าอีกเพราะฉะนั้น หน้าร้อนถ้าเราไม่ได้เลี้ยงหมาไว้เองอย่าเข้าใกล้หมาเด็ดขาด
ที่โรงแรม เขาก็ได้ไปฉีด
นะคะ หมาแมวกระรอกมีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้านะคะหมาแมวกระรอก อย่าเข้าใกล้มันนะคะถ้าเราไม่ได้เลี้ยงเองนะ แล้วก็โรคไทฟอยด์เนี่ยไทฟอยด์ที่มากับหน้าร้อนแต่ที่พบมากที่สุดก็คือหวัดแดดกับอาหารเป็นพิษ เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรให้สะอาดก่อนทานข้าวทุกครั้งเลย
ล้างมือ
ล้างมือเห็นไหมล้างมือบ่อยๆแล้วก็ต้องทานอาหารสุกสดใหม่ แล้วก็ที่เจอบ่อยคนนั้นได้บอกประกันเด็กทุกปีก็คือหมากัดหน้าร้อน อากาศร้อนหมางุน
คุณนัทคะ
ง่าย โดนนิดโดนหน่อยกัดเจ้าของเลยนะ ต้องระวังว่าไงคะน้องมีนา
ต้องล้างมือ ล้างสบู่ให้เรียบร้อยค่ะแล้วกินข้าว
ใช่ถูกต้องเลยต้องล้างให้สะอาดเอามาดู
กินร้อนช้อนกลาง
ร้อนช้อนกลางแล้วล้างมือด้วยเก่งที่สุดเลยอ่ะมาดูกิจกรรมทบทวนความรู้วันนี้ เล่มธรรมชาติรอบตัวเด็ก
จะเปิดแล้วเลย
ธรรมชาติรอบตัวเด็ก มาดูภาพนี่เปิดมาหน้าที่18 18มีเลขอะไรกับอะไรลูก
หนาวร้อน
น้อง เกล18มีเลขอะไรกับอะไรนะคะจำได้ไหม
ค่ะ
18มีเลขอะไรกับอะไรคะ18มี1กับ8เขาบอกว่า เปิดหนังสือ เขาบอกว่า
ว่าทำอะไร
ควรสวมเสื้อผ้าแบบใด
วงกลม
ในฤดูร้อน
ว่าควรใส่เสื้อผ้าไหน
นะ
เพื่อหายร้อน
ฟังดีๆเขียนวงกลม
วงกลมด้วย
ล้อมรอบภาพ เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูร้อนนะเจอไหมอันไหนนะ นี่ อันนี้เกี่ยวข้องกันไหมการแต่งกายใช่ไหมใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกใช่ก็วงกลมนี่ใช่แล้วก็วงกลมเลยจุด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 เปิบ เจอยัง อันไหนอีก อันไหนอีกที่เราต้องแต่งอันนี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ยใส่เสื้อ หนาๆมีหมวกมีฮู้ดด้วยเนี่ยใช่ไหม เลือกเองนะเด็กๆเลือกเองเลยอันไหนที่น่าจะใส่ในฤดูร้อนวงกลมมาให้ดูเองเลยเอาวงเองนะคะ วงเองเลย ต่อมา
ครับ
มาดูอีกหน้าหนึ่งนะอันนั้นให้เด็กทำเองนะไม่ถูกฝึกทำเองนะไม่ทำให้ดู
โอ้ยว่า
ทำเองนะทุกคนต้องทำเองนะ เสร็จแล้วมาดูอีกหนึ่งหน้านะบอกว่าไงนะ ให้เด็กทำอะไรเนาะ นี่
ไม่ได้เอสเอ
ให้เด็กๆฟังดีๆนะให้เด็กๆฟังดีๆสิ่งที่ใช้ป้องกันแสงแดดที่เราเรียนไปเมื่อกี้อ่ะอันนี้ป้องกันนะไม่ใช่คลายร้อนนะ ถ้าพัดลมคลายร้อนแตงโมคลายร้อนพัดคลายร้อน สิ่งที่ใช้ป้องกันแสงแดดนะคะที่เด็กๆตอบมาเมื่อกี้ มันมี วาดภาพอันนี้นะวาดภาพสิ่งที่ใช้ป้องกันแสงแดด คนละ3ภาพ
ป้องกัน
3ภาพนะอะไรก็ได้ที่ใช้ป้องกันแสงแดดที่ครูสอนไป3ภาพนะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยด้วย วาดเสร็จแล้วเด็กๆฝึก
แม่
สมมติว่าเด็กดูนะสมมติว่าคุณนัท
ได้ไม่ได้
วาดอะไรคะ สมมติว่าคุณนัทวาดอะไรเนี่ย
ได้
ปึ๊บ นัทวาดอะไรนะเนี่ยเด็กๆรู้ยังว่าคุณนัทวาดอะไร
กำลังจะวาด
วาดอะไรคะ
ร่ม
สมมติว่าคุณนัทวาดร่ม นะ อาจจะไม่สวยเหมือนของเด็กๆนะ ก็ต้องเขียนด้วยว่ารอ รมไม้เอกร่ม เดี๋ยวเด็กๆถามพ่อแม่นะเวลาเด็กวาดแล้วเขียนตามจ้า นะ ถ้าคุณนัทอยากจะวาดอะไรดีนะหมวกคุณนัทวาดหมวกก่อน
หมวก
โอ้หมวกคุณนัทนี่ใส่ได้ไหมเนี่ยอึ๊บ หมวกคุณนัทจะใส่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะดูก่อนนะ
ไม่ได้ไปเล่นไปเลย
โอ้โหเหมือนหมวกหรือยังเนี่ยขอลบก่อน ฝีมือไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยคุณครูเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันยากกว่าวาดในนี้ ขอเปลี่ยน เป็นดินสออยู่ไหนละดินสอไม่เจอ เดี๋ยวขอวาดใหม่เด็กๆจะวาดอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณครูนัทนะ เด็กๆอยากจะ ได้นะคุณนัทวาดพัดแล้วกัน
ต้องวงกลม
คลายร้อน
ไป
ป้องกันแสงแดดไม่ใช่
กล้าม
เด็กๆลืมนะ
หรือร่มไง
วาดสิ่งที่ป้องกันแสงแดดร่มเสร็จวาด แว่นตาก็ได้นี่นาป้องกันแสงแดดนี่นะ คุณนัทวาดแว่นกันแดดดีกว่า ป้องกันแสงแดดด้วย อ๊อฟชึบ อ๊อฟชึบ ชึบ นี่แว่นกันแดดแล้วก็เขียนว่า แว่นกันแดด เด็กๆฝึกนะ เด็กๆอยากวาดอะไร บอแอนถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้เด็กบอกคุณพ่อคุณแม่ให้สะกดให้ฟังนะ ให้คุณพ่อคุณแม่สอนนะลูกนะ วาดอะไรเขียนมาด้วยนะ เดี๋ยวคุณนัทมองไม่ออก เข้าใจไหมคะลูก โอ้โห
เนี่ย
เขียนใหม่ ถ้าเขียนไม่สวยลบแล้วเขียนใหม่นะ
แว่น
ถ้าเขียนไม่
นี่คืออะไร
แว่นกันแดด
เรียมเรียม
วาดอะไรแล้วเขียนด้วยนะลูกนะ ถามพี่ถามพ่อถามแม่นะเรียนกับใครถามคนนั้นนะ
เสร็จแล้ว
วาดอะไร
วาดสิ่งที่กันแดดนะป้องกันแสงแดดได้
เป็น เนี่ย
ที่ผมถ้าทีมันก็เรียม
วาดคนละ3ภาพนะลูก3ภาพ
ตั้ง
มันจะวาดอะไรอีกนะ มันจะวาดหมวก คุณนัทแว่นเด็กๆจะวาดครีมก็ได้นะคะ ครีมกันแดดคุณนัทวาดครีมกันแดดวาดง่าย
ผม ยังดำเลยแบบ
นึกออกไหมลูกวาดครีมกันแดดเนี่ยทำให้ดูนะเด็กๆชึบ
มีดำเลย
เป็น
ครีมกันแดดชึบง่ายกว่า
ที่บอกมันก็งามอยู่
เขียน50ก่อน SPF 50 SPF 50คือป้องกันแสงแดดได้นะคะ เมื่อกี้เห็นไหม เด็กๆต้องเขียนนะเด็กวาดแต่เด็กๆให้เด็กวาดแต่เด็กๆไม่เขียนน้องครูไม่รู้นะบางทีเนี่ย
กระเป๋า
วาดดวงอาทิตย์ไว้ก็ได้ก็จะเป็นป้องกันแสงแดดจึ๊บ
เข้าไป
จึ๊บครีมกันแดดป้องกันแสงแดด
แม็กมันดีอยู่
เห็นไหมประมาณแบบนี้นะลูกนะแล้วหนูก็เขียนครีมกันแดด
เป๋าดีอยู่
เด็กๆวาดนะได้เด็กๆถามกับคุณพ่อคุณแม่นะลูกถามเรียนกับป้าก็ถามป้านะ เด็กๆคิดเองนะมีอย่างอื่นอีกนะมีร่มมีหมวกวาดหมวกก็ได้
เป้ ราคาก็เลย
ลูก
6 บาท
ลบก่อนจึ๊บจึ๊บ เมื่อกี้ไม่สวย ตรงนี้อย่าลืมวงนะ อันไหนที่เป็นเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนวาดเสร็จระบายสีให้ด้วยนะจ๊ะถ้าหมดเวลาแล้วก็เดี๋ยวปิดไปได้เลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่หมดให้วาดไปกับคุณครูนัทก่อนนะลูกนะ
ก็มีตำหนิดอกกระเป๋าใหม่
วาดไปกับคุณ นะ
มันลบกว่าลูกโป่งก่อน
จะวาดอะไรก็ได้นะที่เด็กชอบนะที่ว่าเด็กๆอยากวาดนะลูกนะ
อยู่มันไปก่อน
ใช่ไหมคะ
ตูนกันแต่ว่า
ครีม วาดก่อนครีม เขียนครีม การ
แต่ตีมันเหลือ เป็นตีเป็นนี่กระเป๋าแรก
กันแดด
เนี่ยแรก
เขียนไม่สวยเลย
เนียนสอง
แว่น
เขียนในเนี้ยไม่สวยเขียนไม่มาเรียนอ่ะ
คำว่าล่มเขียน
มีกับผู้ ลบ
เฮ้ยนอนก็
เลยด้วยเลย
ใหญ่
ไม่สวยเลย เด็กๆเขียนสวยๆนะคนนั้นลบดีกว่ามันไม่สวยอ่ะ
ใช่คือเราเป็นสีก็เห็นกินพัน
พิมพ์นะ พิมพ์ให้ เขียนด้วยนะลูกคนนั้นเขียนไม่พอเมาส์คนนั้นมันคนนั้นไม่ถนัด
ลงไปอีกลงไปอีก โค้ง
ไหนใครพยายามวาดถึงไหนแล้วไหนส่งให้ดูหน่อยสิ
เป็นผิดเลยเหลืองมันออกเนี่ย ตามมา
ไหนส่งให้ดูหน่อยว่าวาดถึงไหนกันเลย
มีเป็นผิด เหลืองเป็นผิด นี่
โอ้โหไหนชูให้ดูหน่อยว่าวาดถึงไหนกันแล้วคะ
เหลืองคือเหลือง
ให้ดูหน่อยโอ้โหหลายคนเก่ง
แค่นี้เหลี่ยมคักเหลี่ยมเนี่ย
ลงมาตรงๆ
น้องฝนวาดร่มแล้วน้องเกลวาดหรือยังน้องเกล
สีตรงข้ามเลย
น้องยาย่าน้องยาย่าอย่าลืมมาเอานะหนังสือ
เฮ้ยหนูค่ะ
ไอติมชูให้ดูหน่อยสิลูกชูให้กล้องดูหน่อยชูกล้องให้คนนัดดูหน่อย
ลากลงมา
เขียนกันไง
ไอจิมสวัสดีครับ
ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคุณนัทจะ
ยังไม่ลงไป
วาดอย่างอื่นให้ดู
ค่ะ
เด็กๆจะวาดอะไรก็ได้นะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง วาดสิ่งที่เราถนัดนะคะวาดเป็นไหนดูซิน้องมีนาส่องให้ดูหน่อยเอากล้องส่องให้ดูหน่อยซิวาดถึงไหนแล้วลูก
ใส่ก็เป็นอย่างเราพูดถึงนั่นสิใส่
ไหนดูสิคะ
เหลี่ยม
มีการกลับกล้องด้วยสุดยอด <laughs> โอ้โห วาดคนด้วย
ตามนั้นแค่นี้แก
เก่งมากเลยถ้ายิ่งคนถ้าเด็กๆนะจินตนาการของตัวเองวาดคนถือร่ม
ดูลงแล้ว
แม่มันตาม
ก็ได้นะ
นี่
คุณนัทน่ะไม่สามารถวาดได้กับเมาส์ให้เด็กวาดคนถือร่มคนสวมหมวกยิ่งดีเลยยิ่งเก่งเลยนะคะ
ดี ก็ดีกว่าอยู่
เอ๊ะหนึ่งลง
เข้าใจไหมคะ คนใส่แว่นเนี่ยวาดคนยืนใส่แว่นแล้วก็ระบายแว่นให้มันเป็นสีอะไรนะกันแดดเวลาโดนแดด
ใส่ดีอยู่แย่มันลื่น
สีดำค่ะ
แว่นกันแดดต้องเป็นสีดำใช่ถูกต้องนะเด็กๆวาดนะเก่งมากๆเลย
ลากลงมา
ตาลื่นๆล่ะ
วาดไป
ตรงตรงตรง
ตาดี
เรื่อยๆได้เลยลูก
ตรงตรง
อยู่ลื่น ตาใส่สบายเย็น
ไม่นะ
ตรงตรง ตรง
วาดหมวกแทนละ หมวก
โค้งล่าง
วาดหมวกแทนแล้วหมวกจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ วาดหมวกลิงแทนแล้วจึ๊บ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  จึ๊บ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 โอ้โห นัดพยายามวาดด้วยเมาส์มากเลย นะ
เราหลังกัน
วาดหมวกได้แล้วเห็นไหมหมวกคุณนัท แล้วคุณนัทพิมพ์มาแล้วกัน เขียนแล้ว
วน
เขียนไม่ได้สักทีนึง พิมพ์ง่ายกว่า หมวก
โค้งไหม
หมดเลย
เอาแล้ว
อ่า
นะคะ
กลัวเด็กๆอ่านไม่ออก เพราะว่าเขียนลายมือไม่สวยเลย ลายมือใน ลายมือในอันเนี้ยไม่สวย อ่านออกไหม ร่ม
แน่นหนาไม่ให้ว่าให้เขียน
มันไม่ให้คุณอาดามันให้ได้อันเดียวอะ ไปแล้วเหรออะไรอ่ะ เพราะ
พระเอก
อ่า อืม จริงไม่ต้องถอนมาหมดหรอกคลาย100ไว้ก็ได้เดี๋ยวเผื่อ
ข้างล่างเขียนข้างบนนี้รอเรือ
อ้าวไหนดูซิใครทำถึงไหนแล้วลูกเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นที่คุณนัทพิมพ์ให้ดูไหม
คะ
อ้าวจบแล้วค่ะเนี่ยสำหรับวันนี้นะ
รอเรือ
เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะจ๊ะ โอเคไหมคะ มองกล้องกันหน่อยมองกล้องกันหน่อย
รอเรือ
โอ้ ได้
ไหนดูซิ
รู้ว่าแล้วมัน
วิ
เรือลูกเขียนรอเรือ
อันนี้
เขียนเสร็จหรือยังเอ่ย
เพื่อนใครที่
เอก
ไหนส่องให้ดูหน่อยใครถึงไหนแล้วไหนใครถึงไหนแล้วส่องให้ดูหน่อย
ไม่เอก
โอ้เก่งมากๆเลยโอ้วาดเองได้ด้วยเยี่ยม
ไม่เอก
เก่งมากๆเลยค่ะ
จิต
บ๊ายบายค่ะงั้นวันนี้แค่นี้นะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีกันแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ